สนับสนุนโดยอาหารเสริมบำรุงสายตา Dkoon plus
ฮึ เอา
ว้าว
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่
มาจังได
โอ้อยู่พอดีอันผมเป็นตำรวจ
อย่างนี้มันหลายโพดหลายโพด
เอาไว้ก็ หูอยู่ว่าเป็นตำรวจนะครับว่าจังไดส่งเรียน
คือ ผู้ใหญ่บ้าน คือมันเป็นจังซี่มีผู้ร้าย มาทางนี้ล่ะ
ผู้ไล่มาตั้งนี่
เขาเขาแจ้งว่ามาทางนี้ ก็
ห่วย
อันผู้ใหญ่หูจักบ่
พี่หวังเลย
ว่าผู้ร้ายมันเป็นคนแบบใด
โอ้พอสิรู้จักอยู่ครับ ผู้ไล่ผู้ไล่นี่ส่วนใหญ่มันสิเป็นคนบ่ดีนะครับ
ผู้ร้ายนี่นะ
ครับ
โอ้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยเมื่อยใจเหลือเกิน กับผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่
แม่หยังเขาเจ้ามีเลี้ยงมีแล้วยังจังได
เออจะ
หาผู้ต้องหาบ่
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดนั่นเด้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 นี่ มึงไปใส่มึงจะไปใส่
เฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกไป
ตำรวจเป็นไรหยังฮะนี่ไล่ซุ่มเรือนไพ่บ่ฮะ
ไล่ยังกระสร้างเขาไปหยังเฮ็ดเวียกไปเป็นหยังมันหน้าที่ของตำรวจเขาสินำจับผู้ร้าย
เอาก็อยากรู้เนาะ
อยากรู้ไปเฮ็ดหยังมันบ่แม่นเรื่องของเจ้าของนั่น
บ่มันคือแลนไก่มันหน้าเฮานั่นนะ
เขานำจับผู้ร้ายเจ้าสิไปวุ่นวายอีหยังกับเขากระดอกกระเดียกยังว่าเขาทำตามหน้าที่
เอา
Okay.
ก็อยากรู้ตามหน้าที่นั่นล่ะ
อยากฮู้จักแท้บ่อยากฮู้จักแท้บ่
อยากรู้อยู่
เขานำจับซุ่มสี่ควายนะเมื่อคืน
ฮะ
ฮู้จักบ่ ว่าเขานำจับซุ่มสี่ควายซุ่มลักสี่ควาย เอา กูว่าจะสิซื่อๆมันเบียงขึ้นเรียนล่ะฮะเนี่ย มันแม่นมันล่ะจ้ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูสงสัยสงขุนมาโดนแล้วย่ำมือค่ำมือขึ้นลงไปดังไฟให้ตะคุ้ยสองเที่ยวสามเที่ยวก็บ่แจ้ง <laughs> บัดได้แท้บัดได้แท้นี่ละบักโตกันบักสี่คุ้ยคักๆมันเห็นของกูน้อยก็คุ้ยซะบ่มันจังไดมันจังกล้าหนีจากกัน <laughs> อีเถ่านี่ฮะ ตำรวจ ตำรวจมาพี่
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันขอแจ้งความนะค่ะ
แจ้งความอย่างนอกบัตร
จับผัวฉันเลยค่ะ จับเลยค่ะมันแล่นไปแล้วจับเลยค่ะ
บอสิจับซุ่มซีซุ่มหาบ่ได้เขาทำความผิดหยังต้องบอกมาก่อน
มันสี่ควาย
หืม
มันเซิงควาย
จังไดจะจึงหูจัก
โอ้โหจังไดมันลงไปดังไฟให้ควายอยู่ตาราง
อือหือ
เสียงควายห้องแง่ แง่ แง่
อย่าอย่าไปปักปั๊มคุ้ยมันก็ห้องจังซี่แต่ใดห้องงี้
ตามธรรมดาควายมันจะห้องฮ่อฮ่อ อันนี้มันห้องแง่แง่มันบอกผัวฉันแง่
โอ้
จับเลยค่ะ
ที่
จับเลย
โอ้เป็นเรื่องของธรรมชาติของยาย
อย่าสิมาเว้าเล่นอยู่นี่
ไปไป
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยเกือบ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 ตำรวจเกือบตำรวจเกือบตำรวจ
เร็วเร็ว เกือบไผ เกือบตำรวจ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยแต่สิเกษียณแล้วบอกคือเลยใช้เกือบแตะ
โอ้ย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตา Dkoon plus โปรโมชั่นพิเศษ แพ็กเกจซื้อ สาม กระปุก ราคา สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอ ยังได้แว่นขยายอีก หนึ่ง อัน น้ำปลาร้าแม่คูณทำจากปลาทะเล หนึ่ง ขวด และผ้าถุงสวยงามอีก หนึ่งผืน แพ็กเกจนี้สำหรับ สามสิบ สายแรกเท่านั้นแพ็กเกจสุดคุ้ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตา Dkoon plus ซื้อ หก กระปุก ราคาปกติ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท พิเศษสุดเหลือเพียง สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ยังยังไม่พอ ยังได้รับแว่นสายตา หนึ่ง อัน กาแฟ Dkoon คอฟฟี่ หนึ่งห่อ ยี่สิบซอง น้ำปลาร้าแม่คูณทำจากปลาทะเล หนึ่ง ขวด และผ้าถุงสวยงามอีก หนึ่งผืน โปรโมชั่นนี้ สามสิบ สายแรกเท่านั้น